สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูมาตรฐานและตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ สำหรับมาตรฐานและตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ ก็คือ ท 1.1 ป.3/3 ตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมเราจะต้องตั้งคำถามและตอบคำถามด้วย เดี๋ยวคุณครูมีคำตอบให้นะคะ เพราะเมื่อเราฟัง ดู หรืออ่านเรื่องราวใดๆ เราอาจสงสัยและต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ดังนั้นจึงควรฝึกตั้งคำถามและหาคำตอบ เพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของการตั้งคำถามกันก่อนนะคะ การตั้งคำถามก็คือ การพูดหรือการเขียนสิ่งที่ต้องการรู้ หรือสิ่งที่สงสัยนั่นเองค่ะ ส่วนการตอบคำถามนะคะ ก็เป็นการตอบคำถามให้ตรงประเด็น และตรงกับสิ่งที่ถูกถามนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ถ้าถามว่า มานีกินอะไร คำตอบก็จะต้องเป็นสิ่งที่กินเข้าไปใช่ไหมคะ อย่างเช่น มานีกินทุเรียน ถ้าตอบว่ามานีไปอาบน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ อย่างนั้นก็จะเป็นการตอบที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ถูกถามนั่นเอง เรามาดูลักษณะของการตั้งคำถามกันนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะคะ ก็คือ 1. คำถามที่มีคำตอบแน่นอนจากผู้ตอบนะคะ และ 2. คำถามที่มีคำตอบได้หลายคำตอบ ขึ้นอยู่กับเหตุผล ความคิดเห็น และความรู้สึกของผู้ตอบค่ะ เรามาดูลักษณะที่ 1 กันก่อนนะคะ คำถามที่มีคำตอบแน่นอนจากผู้ตอบนะคะ มักจะมีคำเหล่านี้อยู่ในประโยคนั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกรณีที่ 2 นะคะ คำถามที่มีคำตอบได้หลายคำตอบนะคะ ก็จะมีคำเหล่านี้อยู่ในประโยคนะคะ ก็คือคำว่าทำไม อย่างไรนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีนิทานมาให้นักเรียนได้อ่านนะคะ เพื่อจะได้นำมาฝึกตั้งคำถามและตอบคำถามกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปอ่านนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องมดกับนกเขา เด็กๆอ่านนิทานไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว อ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ มดตัวหนึ่งกระหายน้ำมาก จึงเดินลงไปกินน้ำในลำธาร กระแสน้ำได้พัดมันออกไปจากฝั่ง นกเขาเห็นว่ามดจะจมน้ำตาย จึงหักกิ่งไม้เล็กๆโยนลงไปในน้ำ มดเกาะกิ่งไม้ได้จึงรอดพ้นจากความตาย ต่อมานายพรานกำลังใช้แร้วดักจับนกเขา มดเห็นดังนั้น จึงกัดที่เท้านายพราน ทำให้นายพรานเจ็บปวดต้องทิ้งแร้วลง นกเขาได้ยินเสียงจึงบินหนีไป นี่ก็เป็นนิทานเรื่องมดกับนกเขานะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านกันดีกว่าค่ะ จากนิทานเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกตั้งคำถามโดยใช้คำว่าที่ไหนกันดูก่อนนะคะ เพื่อให้เด็กๆง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขีดเส้นใต้ข้อความที่จะนำมาตั้งคำถามนะคะคุณครูขีดเส้นใต้สีแดงแล้วเด็กๆอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ มดตัวหนึ่งกระหายน้ำมาก จึงเดินลงไปกินน้ำในลำธาร จากข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะ เด็กๆลองฝึกตั้งคำถามโดยใช้คำว่าที่ไหนดูค่ะลองคิดเลยค่ะ คิดได้แล้วใช่ไหมคะมาดูคำถามของคุณครูกันนะคะ ว่าตรงกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่า คุณครูถามว่ามดลงไปกินน้ำที่ไหนจากข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้ เด็กๆลองหาคำตอบดูสิคะว่าจะตอบว่าอย่างไรดีได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะคำตอบก็คือมดลงไปกินน้ำที่ในลำธารนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆในการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน เดี๋ยวเราไปฝึกกันต่อเลยค่ะ เรามาลองใช้คำว่าอะไรในการตั้งคำถามกันดูนะคะเพื่อให้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขีดเส้นใต้ข้อความที่เราจะไปตั้งคำถามกันนะคะเด็กๆอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ กระแสน้ำได้พัดมันออกไปจากฝั่งเด็กๆดูคำว่ามันนะคะคำว่ามันเนี่ยเป็นคำสรรพนามนะคะ ในที่นี้ก็จะแทนมดนั่นเองนะคะ ก็คือกระแสน้ำได้พัดมดออกไปจากฝั่งนั่นเองเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าเราจะตั้งคำถามโดยใช้คำว่าอะไรมาตั้งคำถามข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะ ลองฝึกดูเลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆมาดูสิคะว่าคุณครูตั้งคำถามว่าอย่างไร คุณครูถามว่า อะไรนำมดออกไปจากฝั่ง เด็กๆลองคิดหาคำตอบจากข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้เลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะคำตอบก็คือ กระแสน้ำได้พัดมดออกไปจากฝั่งนั่นเอง ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเราไปฝึกกันต่อเลยค่ะ ลองใช้คำว่าอย่างไรดูบ้างนะคะ ในการตั้งคำถามไปดูข้อความที่เราจะมาฝึกตั้งคำถามกันนะคะ คุณครูขีดเส้นใต้นะคะ สีแดง เดี๋ยวอ่านพร้อมๆกันนะคะ นกเขาเห็นว่ามดจะจมน้ำตาย จึงหักกิ่งไม้เล็กๆโยนลงไปในน้ำมดเกาะกิ่งไม้ได้จึงรอดพ้นจากความตาย เด็กๆลองคิดตั้งคำถามโดยใช้คำว่าอย่างไรนะคะ ลองคิดเลยค่ะ คิดได้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูของคุณครูกันนะคะ ว่าตรงกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่าค่ะ คุณครูถามว่า นกเขาช่วยชีวิตมดอย่างไร เด็กๆลองดูสิคะว่าเราจะตอบว่าอย่างไรดี คำตอบเนี่ยจะอยู่ที่คุณครูขีดเส้นใต้สีแดงเลยนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ้าวคำตอบก็คือ นกเขาหักกิ่งไม้โยนลงไปในน้ำเพื่อให้มดเกาะกิ่งไม้นั่นเองค่ะ เราไปฝึกกันต่อเลยนะคะ ลองใช้คำว่า หรือไม่กันดูค่ะ เดี๋ยวคุณครูขีดเส้นใต้ให้นะคะ ข้อความที่เราจะมาตั้งคำถามคำว่าหรือไม่กัน เด็กๆอ่านข้อความที่ขีดเส้นใต้สีแดงพร้อมๆกันเลยค่ะ มดเกาะกิ่งไม้ได้จึงรอดพ้นจากความตาย จากข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะ เด็กๆลองตั้งคำถามโดยใช้คำว่าหรือไม่นะคะลองคิดดูเลยค่ะ คิดออกแล้วใช่ไหมคะ มาดูของคุณครูกันค่ะ ตรงกับเด็กคิดไว้แน่ๆเลย คุณครูถามว่ามดตายหรือไม่ เด็กๆดูสิคะว่าคำตอบของเราจะตอบว่าอย่างไรดีตายหรือไม่ตายคะเด็กๆไปอ่านข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้อีกครั้งหนึ่งมดเกาะกิ่งไม้ได้จึงรอดพ้นจากความตาย รอดพ้นจากความตายแสดงว่าเป็นยังไงคะเด็กๆไม่ตายนั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ มดไม่ตายค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกกันต่อนะคะใช้คำว่าใครกันบ้างนะคะคุณครูจะขีดเส้นใต้ข้อความที่เราจะมาฝึกกันนะคะ ต่อมานายพรานกำลังใช้แร้วดักจับนกเขา จากข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะเด็กๆลองคิดตั้งคำถามโดยใช้คำว่าใครค่ะ คิดได้แล้วใช่ไหมคะ อ้าว มาดูกันเลยว่าตรงกับของคุณครูหรือเปล่า คุณครูตั้งคำถามว่า ใครใช้แร้วดักจับนกเขา คำตอบง่ายเลยใช่ไหมคะ ก็อยู่ในข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้นั่นเอง คำตอบก็คือ นายพรานใช้แร้วดักจับนกเขานั่นเอง ไม่ยากเลยค่ะ เรามาฝึกกันต่อนะคะ โดยใช้คำว่าทำไมดูบ้างค่ะ เดี๋ยวคุณครูขีดเส้นใต้ให้นะคะ ข้อความที่เราจะมาฝึกตั้งคำถามกัน เดี๋ยวเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ มดเห็นดังนั้นจึงกัดที่เท้านายพราน ทำให้นายพรานเจ็บปวดต้องทิ้งแร้วลง นกเขาได้ยินเสียงจึงบินหนีไป จากข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้สีแดงตรงนี้นะคะ เด็กๆลองคิดตั้งคำถามโดยใช้คำว่าทำไมค่ะ คิดเลยค่ะเด็กๆ ได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูของคุณครูกันนะคะ ว่าตรงกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่าค่ะ นี่เลยทำไมมดจึงกัดเท้านายพราน คำตอบว่ายังไงคะเด็กๆ คำตอบก็คือ เพราะจะทำให้นายพรานเจ็บและทิ้งแร้วเป็นการช่วยนกเขา ตอบแทนที่นกเขาเคยช่วยชีวิตมดไว้ นักเรียนสังเกตนะคะคำถามที่มีคำว่าทำไม ก่อนหน้านี้คุณครูได้นำเสนอไปแล้วนะคะว่าคำถามที่มีคำว่าทำไมอยู่ สามารถตอบได้หลายคำตอบนะคะ ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของผู้ตอบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็อาจจะหลากหลายได้ของนักเรียนอาจจะไม่เหมือนของคุณครูก็ได้นะคะคำถามนี้ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากจะให้เข้าใจเรื่องที่อ่านอย่างลึกซึ้งนะคะ ก็อย่าลืมฝึกตั้งคำถามและหาคำตอบกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย